การจัดฟันทำให้เกิดการเคลื่อนฟันได้อย่างไร สวัสดีค่ะ หมอแป้งนะคะ ทันตแพทย์หญิงคนึงนิตย์ พงษ์พัฒน์ ทันตแพทย์เฉพาะทางทันตกรรมจัดฟันค่ะ การจัดฟันทำให้ฟันเคลื่อนที่ได้อย่างไร โดยปกติแล้วนะคะ ตามธรรมชาติเนี่ยฟันจะอยู่ในกระดูกเบ้าฟัน ให้คนไข้ลองนึกภาพกระถางต้นไม้เล็กๆเนาะที่ฟิตพอดีกับตัวรากของต้นไม้อะค่ะ ฟันก็จะอยู่ในกระดูกเบ้าฟันในลักษณะนั้น โดยที่ฟันเรานะคะจะมีเนื้อเยื่อโดยรอบนะคะ ยึดจากรากผิวรากฟันไปที่ผิวของกระดูกนะคะ เราเรียกว่า periodontal ligament หรือว่า periodontal fiber ก็เป็นเยื่อยึดของเหงือกค่ะ เพื่อยึดให้ฟันอยู่ในกระดูกเบ้าฟันนะคะ เวลาที่ฟันได้รับแรงโดยทั่วไปแล้ว แม้ว่าจะเป็นแรงบดเคี้ยวอะค่ะ ฟันก็จะมีการขยับเล็กน้อยอยู่ในตัว space ของกระดูกเบ้าฟันได้นะคะ คราวนี้เวลาที่เราให้แรงในการจัดฟันนะคะ จะมีเซลล์หลักๆอยู่ 2 ชนิดค่ะที่ทำงานร่วมกันนะคะ ก็คือชนิดที่ 1 เซลล์สร้างกระดูกหรือที่เราเรียกว่าเซลล์ osteoblast นะคะ และชนิดที่ 2 ก็คือเซลล์ละลายกระดูก หรือเรียกว่าเซลล์ osteoclast ค่ะ เซลล์ 2 ชนิดนี้เขาจะทำงานร่วมกันนะคะ โดยที่เวลาที่เราให้แรงจัดฟันและดึงฟันไปด้านใดด้านหนึ่ง ด้านที่เราดึงฟันไปนะคะ จะมีแรงกดเกิดขึ้น เมื่อมีแรงกดเกิดขึ้นเซลล์ osteoclast หรือเซลล์ละลายกระดูกจะมาทำงานในบริเวณนั้น เพื่อที่ละลายกระดูกนะคะ ให้ฟันเคลื่อนที่ไปทิศทางนั้น ส่วนในด้านตรงข้ามนะคะ จะมีแรงดึงจาก periodontal fiber หรือ periodontal ligament ทำให้ด้านนั้นนะคะ จะมีเซลล์ osteoblast นะคะ มาสร้างกระดูกเกิดขึ้นค่ะ การทำงานร่วมกันของทั้ง2เซลล์ osteoclast และ osteoblast นี้นะคะ เราจะเรียกมันว่ากระบวนการ bone remodeling ค่ะ คราวนี้หมอขอแบ่งการเคลื่อนฟันนะคะ ออกเป็น 3 ระยะค่ะ ระยะที่ 1 คือระยะเริ่มต้น การเคลื่อนฟันในระยะนี้นะคะ จะเกิดขึ้นเล็กน้อย เป็นการเคลื่อนเล็กน้อยเกิดขึ้นไม่เกิน 1 สัปดาห์ค่ะ ในระยะแรกหลังให้แรงจัดฟันไปนะคะ ฟันจะเคลื่อนที่อยู่ในสเปซของเขาหรืออยู่ในกระดูกเบ้าฟันของเขานะคะ และหลังจากนั้นมา step ที่ 2 นะคะ ฟันจะหยุดค่ะ เมื่อเคลื่อนที่เล็กน้อย แล้วก็จะหยุดเข้าสู่ระยะที่ 2 ระยะนี้ฟันจะไม่เคลื่อนที่เลยนะคะ เนื่องจากว่าเวลาที่เราได้ให้แรงจัดฟันไป แล้วฟันมันถูกกด กระดูกจะสร้าง เขาเรียกว่า hyalinized tissue ขึ้นมานะคะ ระยะที่ 2 ที่ฟันไม่ได้เคลื่อน เซลล์จะทำการละลายหรือว่ากำจัด hyalinized tissue นี้ก่อน เมื่อเซลล์กำจัดชั้นนี้ไปได้แล้ว ก็จะเข้าสู่ระยะที่ 3 คือระยะที่ฟันจะเคลื่อนที่เกิดขึ้น คราวนี้ระยะที่ 2 ที่ฟันไม่ได้เคลื่อนที่เนี่ย จะใช้ระยะเวลานานหรือน้อยขึ้นอยู่กับชั้นของ hyalinized tissue ค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่างที่หมออธิบายมาละ การเคลื่อนฟันมี 3 ระยะ ระยะแรกระยะเริ่มต้นเคลื่อนได้นิดหน่อยเกิดภายในสัปดาห์แรกนะคะ ของการที่เราให้แรงจัดฟัน ต่อไปฟันจะหยุดไม่เคลื่อนที่ เพราะว่าจะต้องทำลาย hyalinized tissue ก่อน และ step ที่ 3 พอเราทำลายหรือเรากำจัด hyalinized tissue เสร็จแล้ว เซลล์ osteoclast จะมาทำลายกระดูก เพื่อที่ว่าให้ฟันเคลื่อนที่ไปในทิศทางนั้นได้นะคะ ดังนั้นการให้แรงจัดฟัน บางทีเราให้แรงจัดฟันมากเกินไป หรือคนไข้มักจะถามว่าโอ๊ยดึงแรงๆได้เลยค่ะ เคลื่อนฟันแรงๆได้เลย เพราะอยากจะให้ฟันเคลื่อนเร็ว อันนี้ไม่ใช่นะคะ การให้แรงจัดฟันที่มากเกินไปนะคะ ไม่ได้ทำให้ฟันเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะคะ แต่จะทำให้ชั้น hyalinized tissue มันมากขึ้น ฟันจะหยุดเคลื่อนที่นานขึ้น เพราะเราต้องทำลายชั้นนั้น กว่าจะเคลื่อนที่ได้ก็จะใช้ระยะเวลานานขึ้นค่ะ ปัจจัยอื่นๆนะคะ นอกเหนือจากแรงจากการจัดฟันแล้วเนี่ย อะไรที่มีผลต่อการเคลื่อนฟันบ้างนะคะ อันดับแรกหมอจะพูดถึงฮอร์โมนก่อนนะคะ ฮอร์โมนเนี่ย อย่างเช่น เอสโตรเจน แอนโดรเจน หรือว่าไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยนะคะ ก็มีผลต่อการเคลื่อนฟันเหมือนกัน อันที่ 2 วิตามินดีค่ะ วิตามินดีมันจะเป็นตัวตั้งต้นเกี่ยวกับฮอร์โมนต่างๆ เช่นพวกแคลซิโตนิน ก็มีผลต่อการเคลื่อนฟันเหมือนกัน อันที่ 3 คือยานะคะ ในคนไข้บางประเภทอาจจะแบบทานยาบางประเภทมา ยกตัวอย่างเช่น ยาแก้ปวดแก้อักเสบ ชนิด NSAID นะคะ non steroid นะคะ NSAID ถ้าคนไข้ที่ใช้ยาชนิดนี้เป็นระยะเวลานาน ก็จะมีผล เพราะว่ามันเป็นยาลดการอักเสบ ลดปฏิกิริยาการอักเสบในร่างกาย ก็จะมีผลต่อการเคลื่อนฟันเช่นเดียวกัน ยาอีกชนิดหนึ่งเช่นพวกบิสฟอสโฟเนตนะคะ เป็นยาที่ใช้ในกลุ่มคนไข้ที่เป็นกระดูกพรุน อันนี้ก็จะมีผลต่อการเคลื่อนฟันเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนั้นนะคะ อายุก็มีผลต่อการเคลื่อนฟัน การเคลื่อนที่ของฟันที่ดีเราควรจะให้แรงที่เหมาะสม เพื่อให้ฟันมีประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่ได้ดีขึ้นค่ะ ถ้าคนไข้มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ฝากทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ